พี่อ้วนมีอะไรจะพูดไหมคะ
ดี
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน พี่อ้วนเป็นคนตลกเนาะ
เยี่ยม
ตลกตลกหรือกวนตีนพี่อ้วนอะ พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วค่ะ
นี่นี่นี่ตัวนี้เชื่อง
สวัสดีค่ะพี่อ้วนนกเขาใหญ่ค่ะ
ตัวนี้เดี๋ยวจะผูกชานแต่ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียยังไม่รู้เลยครับ
คือนกชุดนี้เป็นชุดล่าสุดนะคะที่พี่อ้วนป้อนขึ้นมานะคะทุกคน
ตัวนี้เปียวคู่มัน
โตจากลูกป้อนจะมีลูกผสมเอ๊ะเขาเรียกลูกอะไรนะพี่อ้วนลูกเพาะ
ลูกเพาะลูกป่า
ใช่ไหม พ่อป่าแม่ป่าพี่อ้วนเอามาป้อนเองนะคะทุกคนก็จะเชื่องหน่อย
ป่า ลูกป่าครับ
วันนี้พามาดูกรงนี้เป็นกรงล่าสุดนะคะอายุเท่าไหร่คะพี่อ้วน
โหอายุแค่สัก สองเดือนได้มั้ง
อ๋อชุดนี้ทั้งหมดเหรอ
ใช่สองเดือนน่าจะสองเดือนนะครับ
จะมีลูกนกเขาแขกอยู่ตัวเดียวใช่ไหม
ใช่ นี่มีเชื่องอยู่สองตัวนะนอกนั้นแม่งไม่อยากจะเชื่อง
จะเอาทำอะไรเนี่ยจะเอาทำอะไรเนี่ย
เอาผูกคานเนี่ยมามาเอาเข้ามา มา ตอนเย็นๆนะ
อ่าได้ได
ตัวนี้น่าจะเป็นตัว้เมียนะ
เหรอ
ไม่ไม่แน่ใจ
อืม
แล้วก็ก็ จับคู่กันแล้ว ไหน
อย่ามายุ่งกับฉันนะดู ชุดนี้มีลูกใครมั่งคะพี่อ้วน
อ่าอันนี้ลูกป่าครับ
อ๋อลูกป่า
ลูกป่านะครับใครลงเราเคยลงคลิปไปยังลูกป่า
ยังยังเราไม่เคยลงเรากลัวโดนดราม่า
อ๋อนี่ลูกป่าเลยครับนี่ลูกป่าลูกป่า
ไปต่อนกแล้วได้มา
ลูกป่า แล้วก็อันนี้ลูกเทพนม ลูกเทพนมแล้วก็ลูกเจ้าริวริวเฟือง
อยู่ไหนวะลูกเจ้าหลิวเฟือง
นี่ครับตัวนี้ตัวเดียวเลยครับลูกโทนไม่รู้เป็นไรชอบให้ลูกโทนครับลูกเจ้าริวเฟืองครับนี่ครับ ลูกเจ้าริวเฟือง
แล้วก็มีลูกนกเขาแขก
แล้วก็มีลูกนกเขาแขก
ตัวหนึ่ง ทั้งหมดกรงนี้มีกี่ตัวคะ
ตรงนี้มีสามห้า แปดตัวมีแปดตัว
อันนี้คือเศษกรงที่เราทำวันนั้นใช่ไหม
ใช่
ของเหลือที่เราจะ
ที่เราเอามาทำกรงเพาะนะ
กรงเพาะเหลือจากที่เรามาทำกรงเพาะพี่อ้วนเอาเศษเศษมาประกอบประกอบรวมกันได้กรงใบหนึ่งเลยทุกคน
เอามาประกอบกัน ประตูมันก็เลยเปิดลงข้างล่างจริงๆประตูมันต้องเปิดขึ้นข้างบน
อ๋อประกอบผิดว่างั้น
ไม่ถ้าเอาตะตะปูเอ้ย ประตูเนี่ยไว้ข้างบนประตูจะอยู่ตรงนี้
อ๋ออ๋อ
พอเรากลับด้านกรงอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ แล้วประตูก็เลยเปิดลงข้างล่างไม่เป็นไร
ชุดนี้เป็นชุดลูกนกชุดใหม่นะคะอายุประมาณสองเดือน
น่าจะสองเดือนนะสร้อยเพิ่งกำลังจะขึ้นกัน น่าจะใช่
ก็จะมีเชื่อง
น่าจะถึงวะ
หลายตัวเนาะ
ถ้าน่าจะได้นะสองเดือนประมาณนั้น ก็มีลูกเทพนม
ชุดเก่าชุดเก่าอยู่ฝั่งนู้นทุกคนชุดเก่าอยู่ฝั่งนู้น
มีลูกเทพนมนะครับ ลูกเทพนมหลายเลยแต่ แต่ต้องรอเช็คอะครับลูกเทพนมมัน
เข้าใจเข้าใจถ้าไม่ยกเราก็ขายตามราคาไม่ยก
แต่โหเรื่องคารมไม่ต้องพูดถึงครับที่ผ่านมาที่เพาะมานี่
ก็มีเจ้าบีพี่โทน
ไม่ยกก็หลายตัว ยกก็มีบ้างแต่
ใช่ ใช่
เรื่องคารมไม่แพ้ใครเลย
ทำไมมองหน้างั้นน่ะ ทำไมมองหน้าอย่างเงี้ย
จะเล่นด้วย
ฮะทำไมมองหน้าอย่างเงี้ยลูก
มาลงหาพ่อมา
นั่นน่ะขยิกปีกขยิกปีก
มาเร็ว เขาเชื่อง ออกมาได้มาออกมานอก เราตัดปีกออกนะครับเราตัดปลายปีกออกตอนตอนเราป้อนนะกลัวบินหนี
เพราะว่าเขาเป็นนกป่าอ้าวไม่ออกไม่ออกไม่ออก เดี๋ยวก็จะมีชุดใหม่ๆขึ้นมาอีกใช่ไหมคะ
ตอนนี้ออกออกอีกนะครับเอ่อลูกพี่โอ่ง
อ่าลูกพี่องค์ออก ตัวที่พิการไงหายยัง
ก็ขาไม่ถ่างแล้วครับแต่ขากวัก
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเลี้ยงของเราได้ไม่
ข้างหนึ่ง ก็ ไม่มีปัญหาครับดีกว่าขาถ่าง
ไม่สำคัญ
ขากวักนิ้วกวัก
ยังไงเราก็เลี้ยงได้ ตัวนี้ลูกป่าแท้ใช่ไหมคะ
ป่าแท้ครับ
พี่อ้นคิดว่าตัวผู้ตัวเมีย
ไม่รู้แต่ตัวนี้เชื่องแต่เขาบอกว่าตัวเล็กอาจจะตัวผู้แต่ตัวนี้ตัวใหญ่
อ่า น่าจะตัวเมีย
น่าไม่รู้ไม่การันตีพูดยาก
อ๋อ จับตะเกียบก็ยังไม่รู้เรื่องใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่ตัวนี้
เฮ้ยเอาออกมาได้เลยนะเนี่ย
ตัดปีกแล้วเราตัดปีกอยู่ ถามว่าทำไมต้องตัดปีกเพราะมันบินหนีแต่ถามว่ามีผลไหมก็ ทำให้นกเชื่องแล้วก็เพราะว่าเขาเป็นลูกป่า
อืม
ป่าร้อยเลยแหละแล้วตอนนี้เขาจะถ่ายขนตอนสามเดือนพอสามเดือนเขาถ่ายขนปั๊บปีกที่เราตัดเนี่ยเขาจะถ่ายออกหมดเลยแล้วเขาจะขึ้นใหม่
อือหือ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
สร้อยกำลังขึ้นนะครับ ให้มาทายกันเล่นๆนะครับตัวนี้ตัวผู้ตัวเมีย
ถ่ายแล้วได้อะไรอ่ะได้ความสนุก
ใช่ได้ความสนุกอ่ะใครครับใครรู้ช่วยบอกทีตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียครับผมเองก็ไม่รู้
<laughs> อันแน่ขยับหนีขยับหนี
จะขึ้นหัว
อ๋อเหรอ
เขาชอบขึ้นไหล่ เร็วขึ้นไหล่เร็ว เร็วเร็วเร็ว ไหล่เร็ว เขาชอบอยู่บนไหล่ เขาจะอยู่อย่างนี้ของเขาตั้งแต่เด็กแหละ ป้อนมาสองตัวครับอีกตัว อีกตัวนึงเปียว น่ะเดินอยู่
จะไม่ค่อยเชื่องใช่ไหมอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ใช่
แต่ตัวนี้เชื่องสุด
ตัวนั้นเปียวตั้งแต่เด็กแล้วแต่เปียวตั้งแต่เอามาเอาเปียวตั้งแต่ ออกออกที่นี่นะครับ
อืม
นกชุดนี้ออกที่นี่
กงเขาเรียกเราต้นคลิปเราจะเขียนว่าไงเนี่ย ฮะ
เศษกรงเอามาประกอบ เนี่ย เศษกรงก็ใช้ได้
ไม่ได้เราพาดูลูกนกไง
ชมลูกนก เนี่ยจิกจิกดูมันจิกอย่าจิก
ชมลูกนกเขาใหญ่อายุสองเดือน นับสิบตัวกินอะไรอ่ะกินอะไรที่หัวพ่ออะ เอาหูดิเอาหูออกมาให้ลูกแทะดิ
คู่เขานี่ไงเนี่ยเดินอยู่เนี่ย ตัวเล็กนะครับ ไม่เชื่องไม่ค่อยเชื่องแต่ไม่บินหนีแต่ไม่เชื่องเนี่ย
อืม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 
ออกมา ออกมาก็จะบินหนี
อืม
นี่ตัวนี้เชื่องตัวนี้นี่
แล้วลองกระดิก
ตอนเย็นๆอ่ะเวลาตอนเย็นๆจะเข้านอนอ่ะเขาเห็นเราเขาจะ
อยากให้เราเล่นด้วยทำไมสั่นอย่างนั้นล่ะลูก
ใช่ กลัวเหรอลูกกลัวอะไรอ๋ออันนี้นะครับเข้ามา ป้อนป้อนป้อนเร็วป้อนเร็วอ่ะอ่ะ เนี่ยคู่มัน หนีหนี
<laughs>
เนี่ยไอตัวแสบเนี่ย
ไอตัวแสบไปแล้วไอตัวแสบ
เข้ากรงจะเข้ากรงเนี่ยคู่เขา ตัวเล็กเห็นไหม
จ้ะ
แต่ตัวนี้ตัวใหญ่
นกที่นี่ถามว่าเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีไหมดีค่ะดีมากเลยค่ะทุกคน
ก็เลี้ยงเหมือนกันหมดทุกทุกตัวนะ
ใช่ถ้าได้นกที่นี่ไปคือหนูบอกได้เลยว่าส่วนน้อยมากที่พี่อ้วนจะขายทุกคนก็เห็น
ตัวนี้จะผูกเนี่ยดูดิเดี๋ยวตัวนี้จะขึ้นชาน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ทำไม
กินอะไรคะในกรงกินอะไรเอ่ยอ๋อกินมิลเลต
ไม่กินอะไรครับเลี้ยงเหมือนกันหมด กินมิลเลตรวมกินข้าวโพดบด
เออเหมือนกันหมดใช่ไหมอนุก็ข้าวโพดบดน้ำก็มีวิตามิน
ใช่ ดินนะครับยังไม่ได้ใส่ดินให้นะครับตรงนี้เพราะว่า
ทุกกรงของพี่อ้วนจะเลี้ยงเหมือนกันหมดนะคะเอาขึ้นหัวแล้ว
ทุกกรงจะมีจะมีดิน เห็นไหมบอกแล้ว บอกแล้ว เรามาทายกันนะครับ ว่าตัวนี้นะครับปอกสีขาวนะครับปอกขาสีขาวข้างซ้ายนะครับ มาดูตอนโตนะว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
อืม
คอมเมนต์มาครับคอมเมนต์มาว่า ใครว่าตัวผู้ตัวเมีย
ได้อะไรอ่ะ
เอาความสนุก
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ได้อะไรครับด้วยความสนุกผมก็ไม่รู้
โอเคโอเค
ที่ที่ให้ทายมาเนี่ยคือ ไม่ใช่ให้ทาย เขาเรียกอะไร ไม่ได้อย่าทำให้เขาว่าทายทายไม่ได้เพราะเราก็ไม่รู้
อืม
ช่วยกันดู
อืมอืมอืม
อ่าดูลักษณะนะครับเนี่ยครับลักษณะนะครับ ว่าตัวผู้ตัวเมีย อ่าดูเลยครับอ่าดูดูถ่ายมาที่นิ้วอ่า นิ้วนะครับอ่าถ่ายไปที่นิ้วก้อยก้อยเขาเห็นปะเห็นก้อยยกหางหน่อยอ่าดูที่ก้อยเขานะครับอ่า ดูที่ก้อยเขา ปีน ดูที่ปากเขานะครับปากใหญ่นะครับ นิ้วก็ใหญ่นะจริงๆแล้วอ่ะแต่เขาเป็น ข้อเขาตัวนี้ตัวโตตัวนู้นตัวเล็กแต่เขาบอกว่านกตัวเล็กส่วนมากจะเป็นตัวผู้
จ้ะ อืม
การันตีไม่ได้หรอกครับเชื่อผม ใครรู้ช่วยบอกหน่อยว่าตัวนี้ตัวผู้ตัวเมีย
โอเควันนี้พาเยี่ยมชมเบาๆนะจ๊ะทุกคน ยังไงก็ขอขอบคุณ
เดี๋ยวยังไม่เปิดประตู เดี๋ยวยังไม่เปิดประตู
<laughs>
เดี๋ยวเปิดประตูก่อน อ้าวเข้าไป
ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามรับชมช่องเรานะคะพี่อ้วนนกเขาใหญ่ค่ะ เราจะ ออกคลิปเยอะมากเลยช่วงนี้เพราะว่าพี่อ้วนอยู่บ้านทำงานที่บ้านแล้วก็เกี่ยวข้าวฟ่างทำเกี่ยวกับข้าวฟ่างเราก็จะมีคลิปที่บ้านให้ดูเรื่อยๆนะคะช่วงนี้ยังไม่ได้ออกต่อเนาะเพราะว่าสถานการณ์โควิดด้วยอะไรด้วยงานบ้านเยอะด้วยค่ะ เดี๋ยวถ้าออกต่อแล้วเรา จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะแต่ทุกอย่างหนูก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูอยู่แล้ว นะคะพี่ว่ามีอะไรจะพูดไหมคะ
ดี
อ๋อ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน พี่ว่าเป็นคนตลกเนาะ
เยี่ยม
ตลกตลกหรือกวนตีนพี่ว่าน่ะ
ดี
<laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ